ครับวันนี้ ตอนเย็นๆนะครับ พามาชมบรรยากาศภายในฟาร์มนะครับ นี่เป็น กรงรวม ไว้สำหรับใส่นกแฟนซีนะครับ มีเผือกมีด่าง มี หัวอินทรีมี แล้วก็มีสามสายเลือดครับ สามสายเลือด ครับไปทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ นกแฟนซี ครับและนี่ก็เป็นกรงรวมอีกนะครับเป็นนก สีปกตินะครับ นี่ครับ กรงผสมนะครับ เมื่อปลายฤดูกาลนะครับผมก็ ทำการรื้อ หลังคานะครับ แล้วก็ ซ่อมแซมกรงกับเอาพวกแม่พันธุ์ออกนะครับ นะครับ จัดการตัดแต่งต้นไม้แล้วก็ ตากแดดกรงนะครับเพื่อฆ่าเชื้อครับ ครับเอาพ่อแม่พันธุ์ออกหมดแล้วนะครับ จบฤดูกาลนะครับ นะครับ เอาออกทุกกรงนะครับ มีทั้งหมดหกสิบกรงเพาะนะครับ นะครับ ปีนี้ถือว่าให้ลูกดีมากครับ พ่อแม่พันธุ์ ในความนะครับ นะครับยาวนี่ครับ ครับ แต่ก็มีนะครับแถวกลางนะครับ ยังให้ผลผลิตอยู่ครับเลยไม่ได้รื้อครับ โดยเฉพาะ สายแควนซีนะครับ ก็ประมาณสักสองสามวันก็ไข่อีกครับ นี่ผม กับสายแควนซี เดี๋ยวจะพามาดูนะครับใน กรงผสมนะครับ ก็จะมี น้ำวิตามินนะครับกล้วย หนอนนก แล้วก็กับอีกประมาณสักสามสี่วันก็ไข่อีกครับชุดนี้ ครับนะตัวเมียครับครับอ้อนตัวผู้อยู่ ก็เหมือนกันนะครับ น้ำวิตามิน กับกล้วย หนอนนก แล้วก็ อาหารนะครับ ผมให้วิตามินไว้น้ำในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะครับจะเก็บ ประมาณหกโมงเย็นนะครับจะต้องเก็บครับเพราะว่า วิตามินน้ำนะครับอยู่ได้ประมาณหนึ่งวันครับแล้วก็จะเสีย ถ้าปล่อยไว้นะครับ มันจะนกจะกินเข้าไปแล้วก็เป็นอันตรายได้ กับชมบรรยากาศนะครับ ครับนี่สายเบิ้ลนะครับ เบิ้ลให้ชมกันเลยครับ ครับผม เป็นสาย เลือดเบิ้ลอาชีพนะครับ สายเลือดเบิ้ล ครับ ไม่กี่วันนะครับน่าจะ ได้ ทำการรื้อนะครับ แล้วก็ตกแต่งแล้วก็ตากกรงนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับหมดฤดูกาล ก็จะ